สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดีด้วยจ้า น้องเคซี่สั่งอ่าสั่งบ่แม่นคันโตเขาเอิ้นอิหยังก่อ ขันโตกค่ะ มาจากอ่าจังหวัดเชียงรายนะคะสามใบเจ็ดร้อยอ่าสี่ใบจ้ะสี่ใบเก้าร้อยเจ็ดสิบนะคะ มาส่งมานี่พอดี งานสวยงามจ้ะไม่มีบ่มีใครซื้อให้ด้วยจ้ะซื้อเองนะจ้ะ นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ <laughs> มารีวิวนะคะ สวยมากเลยนะคะ สวยมากสี่ใบเก้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ รีวิวให้นะคะว่างานจริงสวยนะคะ สั่งของในเน็ตก็ตามแต่งานจริงสวยมากค่ะ เราจะเอามาถวายดอกไม้นะคะ พระนะคะ สวัสดีค่ะนี่ค่ะ สวยบอสสวยด้วยจ้ะสวยงามมากเลยนะคะ อันนี้ก็ใส่ขันห้านะคะ เราก็อัญเชิญไปห้องพระสวยมาก ทั้งหมดสี่ใบค่ะ ค่ะสวยค่ะสวยมากเลย สวยงานสวยมากค่ะ สีก็ยังไม่แห้งอยู่เลยค่ะ สวยมาก สวยค่ะ งานสวยค่ะ งานสวยมากค่ะ งานสวยหนูไม่ได้จกตานะคะ เอ้ยงานจกไม่ได้นะ อุ้ยสวยจริงๆค่ะ สวยมากค่ะนะคะ สวยงามค่ะ โอ้ my god สวยค่ะ สวยมากเลยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ นี่เห็นบอ สวยจริงๆได้เราได้สี่ใบนะคะ สวยมากเลย อ่า ตรงปกนะคะ ตรงปกนะคะนี่สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย นี่นะคะ น้องเคซี่กล่าวมาว่าจะ เอามาถวายปู่นะคะ ฮอดปีใหม่แล้ว ปีใหม่เคลื่อนไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยงามจ้าถูกใส่ขันหา สวยมากเลยค่ะ สวยค่ะ สวยค่ะ เราจะใช้พิธีในงานพิธีต่างๆนะคะ สวยค่ะ สวยมากนะคะ นี่คือสวยนะคะ สวยสวยสวยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยจะจัดทีหลังเนาะนี่ค่ะ สวยมากค่ะ อ่ะอย่างเช่นนี้ก็ อันนี้ก็สวยนี่ค่ะ สวยนี่ค่ะ สวยมากค่ะ สมบารมีนะคะ สวยทุกอย่างเลยนะคะ ใช้ผลไม้ถวายนะคะ ให้ลูกแก้วนะคะ สวยค่ะ สวยมากนะคะ นะคะ อืม อันนี้ก็ได้นะคะ สวยงามนะคะ นี่ สวย องค์ปู่องค์ย่าก็นี้ก็สวยพอดีนะคะ สวยงามค่ะนี่ค่ะเราอย่างเคสนำมานะคะนี่ก็ถวายขันห้าอย่างนี้นะคะอย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้นะคะ สวยมากค่ะสวยค่ะนะคะ นะคะเรามาถวายองค์ปู่เนาะ สวัสดีค่ะนะคะขันโตกสวยๆนะคะจากเชียงรายนะคะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะนะคะ ได้มาแล้วเขาก็สิมาจัด ถวายเพิ่นนะคะ สวยมากค่ะนะคะ หนูก็จะจัดนะคะจัดให้สวยงาม สวยไหมคะ นี่นะคะเดี๋ยวหนูขอจัด องค์ปู่นี่ก่อน มุมเลยนะคะ สวย โอ้ สวยค่ะ